รวยเหนือจะลงใต้อีสานออกตกให้โชคดีโชคดี ให้ร่ำ
แอ๊ด คาราบาวศรัทธาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แต่งเพลงถ่ายทำ เอ็ม วี ถึงที่วัดอำเภอ Sichon จังหวัดนครศรีธรรมราช นายยืนยง โอภากุล หรือแอ๊ด คาราบาว ศิลปินชื่อดังเดินทางมาถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่แต่งให้กับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตำบลฉลอง อำเภอ Sichon จังหวัดนครศรีธรรมราช และยังไปถ่ายทำจุดชมวิวถนนเลียบชายทะเลระหว่างอำเภอ Sichon ขนอม ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวบ้านจำนวนมาก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสาม ที่ผ่านมา แอ๊ด คาราบาวกล่าวว่าเมื่อหลายปีที่แล้วมีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งให้ผมเล่นดนตรีแก้บนไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์ทำให้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของไอ้ไข่และเกิดความเลื่อมใสตั้งแต่นั้นมาจึงได้แต่งเพลงให้กับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ชื่อเพลงว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์บอกถึงความเป็นมาของไอ้ไข่ว่าเป็นใครมาจากไหนและได้ทำจนเสร็จจึงเดินทางมาถ่ายทำ เอ็ม วี ที่วัดเพื่อช่วยเหลือทางวัดอีกแรงหนึ่งเพลงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เป็นเพลงในจังหวะสามช่าสนุกสนุกตามสไตล์คาราบาวบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาความศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อเกี่ยวกับไอ้ไข่นอกจากนี้ในเพลงยังมีการแอบเหน็บสันดานนักการเมืองไว้ลายความเป็นศิลปินเพื่อชีวิตชื่อดังส่วนเหตุการณ์ที่มีผู้คนจำนวนมากแห่เดินทางมาเข้าคิวเพื่อรับใบจองวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่นยอดทรัพย์เป็นเพราะบารมีของไอ้ไข่ทำให้ผู้คนที่ศรัทธาเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเนืองแน่นเพื่อจองซึ่งไม่ใช่เฉพาะคนไทยแต่มีชาวต่างประเทศทั้งจีนสิงคโปร์มาเลเซียและอีกหลายประเทศก็เดินทางมากราบไหว้แก้บนไอ้ไข่เป็นจำนวนมากเช่นกันจึงทำให้มีผู้คนต้องการวัตถุมงคลไอ้ไข่เป็นจำนวนมากเป็นเหตุให้วันที่รับใบสั่งจองวัตถุมงคลมีผู้คนนับหมื่นแห่เข้าคิวรับใบจองจนเกิดความวุ่นวายไม่เป็นระเบียบกระทั่งทางวัดต้องสั่งยุติการจองแอดบอกว่าเท่าที่ได้พูดคุยกับพระอาจารย์แว่นเจ้าวาดวัดทราบว่ามีกลุ่มนายทุนว่าจ้างคนในพื้นที่ให้เข้ารับใบคิวใบสั่งจองและมีการแซงคิวกันด้วยจึงเกิดการกระทบกระทั่งวุ่นวายจึงอยากจะขอร้องว่าหากทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบมาตรการที่วัดตั้งขึ้นจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นความตั้งใจของพระอาจารย์แว่นเจ้าวาดวัดเจดีย์ที่สร้างวัตถุมงคลนั้นไม่ต้องการสร้างเพื่อหารายได้แต่เพราะความเลื่อมใสของประชาชนที่มีต่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ดังนั้นหากวัดเปิดให้จองวัตถุมงคลครั้งต่อไปขอให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบของวัดแล้วความวุ่นวายจะไม่เกิดขึ้นที่สำคัญวัดต้องทำให้ทุกคนได้วัตถุมงคลไปบูชาอยู่แล้ว นอกจากการแต่งเพลงให้ไอ้ไข่ด้วยจิตศรัทธาแล้วที่ผ่านมาแอ๊ด คาราบาวยังเคยแต่งเพลงจตุคามรามทุ่งแด่องค์จตุคามรามเทพเมื่อหลายปีที่ผ่านมาในสมัยที่จตุคามรามเทพเป็นที่โด่งดังในจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยเช่นกัน ไปฟังคอมเมนต์หลังปล่อยเพลงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างผมฟังทุกวันเลยแต่งเพลงได้ดีมากๆครับคาราบาวร้องเพลงนี้ผมชอบนะครับนี่แหละขวัญใจมหาชนราชาเพลงเพื่อชีวิต สุดยอดไม่ผิดหวังจริงๆครับ เพราะมากครับสำหรับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังที่มาแรงมากของเมืองไทยในยุคนี้ บางคนเรียกว่าตาไข่แทนคำว่าไอ เพื่อแสดงความเคารพ เชื่อกันว่าไอ้ไข่เป็นวิญญาณเด็กที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดเจดีย์ลูกศิษย์วัดเจดีย์ที่สามารถมากราบไหว้ขอพรท่านได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขอเรื่องโชคลาภขอให้ร่ำรวย ขอให้ค้าขายได้กำไรดี เงินทองไหลมาเทมา หรืออื่นๆ จนมีคนตั้งฉายาว่าไอ้ไข่ขอได้ไหว้รับ แต่ละวันจะมีผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่กันไม่ได้ขาดสาย ใครที่ขอพรประสบความสำเร็จสมหวัง ก็จะนำสิ่งของต่างๆ หลากหลายมาแก้บนกันตามความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้าของเด็ก ชุดทหารของเด็ก ตุ๊กตาทหาร ขนม น้ำแดง ไข่ต้ม รวมไปถึงการแก้บนด้วยการจุดประทัด แก้บนในบริเวณด้านข้างรูปเคารพไอ้ไข่ ชื่อเสียงความศักดิ์สิทธิ์อันโด่งดังของไอ้ไข่นั้น วัดได้จากปริมาณปลอกกระดาษและซากประทัดของผู้มาจุดแก้บนที่มีจำนวนมากมหาศาล จนกองสูงเป็นภูเขาประทัดเลยทีเดียว ไปฟังเพลงกันได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างปักไว้ให้เผื่อคนที่อยากฟังเพลง demo เพลงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์คาราบาว ดู เอ็ม วี เต็ม เดี๋ยวมาเมื่อไหร่ เราจะหามาให้ดูกันนะครับ ขอได้ไหว้รับ
ที่ชนคนพรวันนี้ค้าขายเจริญดีเพราะบารมีไอ้ไข่ มึงไม่เชื่อมิ่งอย่ามาลบหลู่ ของเขาดีมีครูรู้ลือไกล ทั้งไทยจีนมาเลต่างหลั่งไหลมาขอพรไอ้ไข่ณ วัดเจดีย์สิชล